สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูโกสอนคณิตพิชิตจำนวนเรื่อง
การหาผลลบแบบมีการกระจาย
วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการลบแบบมีการกระจายค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการลบแบบมีการกระจายนะคะ คุณครูขอทบทวนในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการลบแบบไม่มีการกระจายนะคะ ก็คืออ่ะยกตัวอย่าง เก้าสิบหก ลบด้วย สามสิบห้า นะคะ เก้าสิบหก เราเรียกว่าตัวตั้งนะคะสามสิบห้า เรียกว่าตัวลบนะคะ เราจะนำตัวตั้งนะคะมาเขียนก่อน เก้าสิบหก นะคะ นักเรียนจะนำตัวลบ สามสิบห้า เขียนขึ้นก่อนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราจะต้องนำตัวตั้งคือ เก้าสิบหก มาเขียนขึ้นก่อน ก็คือตั้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ลบด้วย สามสิบห้า นะคะ โดยเลขโดดแต่ละหลักต้องตรงกันนะคะ หลักหน่วยให้ตรงกัน หลักสิบให้ตรงกันนะคะ แล้วก็เริ่มหาผลลบที่หลักหน่วย ข้างบนเปรียบเสมือนคือการมีเงิน ด้านล่างเปรียบเสมือนการซื้อของนะคะ นักเรียนมีเงิน หก บาท ซื้อขนมไป ห้า บาท เหลือเงินกี่บาทคะ เหลือเงิน หนึ่ง บาทนั่นเอง อ่า นักเรียนก็เขียนให้ตรงหลักนะคะ คือหลักหน่วย ต่อมาหลักสิบมีเงินกี่บาทเอ่ย มีเงิน เก้า บาท ซื้อขนมไปกี่บาทคะ ซื้อขนมไป สาม บาท นักเรียนเหลือเงินกี่บาท เหลือ หก บาทนั่นเองนะคะ เขียนเลขให้ตรงหลักด้วย ดังนั้นคำตอบที่เราได้ก็คือ หกสิบเอ็ด นะคะ ตอบตอบด้วยตัวเลขไทย หกสิบเอ็ด นะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ อันนี้คือเราเรียนไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ คือการลบแบบไม่มีการกระจาย ส่วนชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการลบแบบมีการกระจาย ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ การลบแบบมีการกระจายนะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้เป็นจำนวนสองหลักก่อนนะคะ ในหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยเอ็ด จะเป็นจำนวนสามหลักนะคะ แต่ว่าคุณครูจะให้นักเรียนลองทำ อ่า จำนวนสองหลักก่อนนะคะ โดยเริ่มที่โจทย์คือ ห้าสิบสาม ลบด้วย ยี่สิบหก นะคะ ห้าสิบสาม คือตัวอะไรคะ คือตัวตั้ง ยี่สิบหก คือตัวลบนะคะ ทีนี้เราจะมาเขียนเลขให้ตรงหลักนั่นเอง ห้าสิบ สาม สามอยู่ในหลักหน่วยนะคะ เขียนให้ ตรงหลักด้วย ห้า อยู่ในหลัก สิบ มีค่าเป็น ห้าสิบ นะคะ ต่อมาลบด้วย ยี่สิบหก นะคะ หก อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเป็น หก หน่วย สอง อยู่ในหลักสิบ มีค่าเป็น ยี่สิบ นะคะ หรือว่า สองสิบ นั่นเอง อ่า เขียนโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขีดเส้นใต้ หนึ่งเส้นนะคะ ทีนี้ นักเรียนมาดูซิว่าหลักหน่วย ตอนนี้นักเรียนมีเงินกี่บาทเอ่ย มีเงินสามบาท จะไปซื้อขนมกี่บาทคะ หกบาท นักเรียนมีเงินพอไหมเอ่ย มีเงินไม่พอ ดังนั้นซื้อไม่ได้นะคะ ในเมื่อเราซื้อไม่ได้ เราจะทำยังไงกันดี อ่า เราก็จะใช้วิธีการกระจายนั่นเองนะคะ ใช้วิธีการกระจายจากหลักสิบ ตอนนี้หลักสิบมีอยู่เท่าไหร่คะ มีอยู่ห้าสิบ กระจายไปให้หลักหน่วยหนึ่งสิบ เพราะฉะนั้นหลักสิบจากห้าสิบเหลืออยู่เท่าไหร่เอ่ย เหลืออยู่สี่สิบนะคะ แต่เราจะเขียนแค่เลขสี่ เพราะว่าสี่อยู่ในหลักสิบ มีค่าเป็นสี่สิบ ต่อมาหลักหน่วยนะคะ นักเรียนได้มาหนึ่งสิบ หนึ่งสิบก็มีค่าเท่ากับสิบหน่วย รวมกับของเดิมที่เรามีคือสามหน่วย รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ รวมกันเป็นสิบสามหน่วย เราจะเขียนไว้ด้านบนนะคะ จากเดิมมีอยู่สามหน่วยแล้วก็ ค่าทิ้งนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีสิบสามหน่วยแล้ว หรือว่านักเรียนมีเงินสิบสามบาทแล้วนั่นเอง มีเงินสิบสามบาทแล้ว ซื้อขนมหกบาทได้หรือยังคะ ได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้น มีเงินสิบสามบาท ซื้อขนมไปหกบาท นักเรียนเหลือเงินกี่บาทคะ เหลืออยู่เจ็ดบาทนั่นเอง นะคะ ต่อไปหลักสิบ หลักสิบมีอยู่สี่สิบ นะคะ ซื้อขนมไปสองสิบ หรือว่ายี่สิบนั่นเอง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สองสิบนะคะ หรือว่าเหลือยี่สิบ เพราะฉะนั้นรวมกันเป็นเท่าไหร่เอ่ย สองสิบกับอีกเจ็ดหน่วยรวมกันเป็น ยี่สิบเจ็ดนะคะ ค่ะ เราก็ได้คำตอบของเราแล้ว ขีดเส้นใต้ สองเส้น นะคะ แล้วก็ตอบ ตอบก็คือ ยี่สิบเจ็ดนั่นเอง ข้อนี้นะคะคุณครูเขียน แยกหลัก แยกหลักของเลขโดดให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนจะได้เห็นชัดเจนว่าหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบเป็นอย่างไรนะคะ ขีดเส้นใต้ขั้นข้อด้วย ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองคุณครูจะไม่แยกหลักให้กับนักเรียนนะคะ ลองดูซิว่าถ้าไม่แยกหลักนักเรียนจะเข้าใจไหม นะคะ ข้อที่สอง เก้าสิบสอง ลบด้วย สามสิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เก้าสิบสอง คือตัวตั้ง เราก็นำตัวตั้งมาเขียนก่อน คือ เก้าสิบสอง ลบด้วย สามสิบห้า นะคะ เขียนเลขให้ตรงกันด้วย เขียนโจทย์เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ หนึ่งเส้นค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มหาผลลบที่หลักหน่วยนะคะ ตอนนี้นักเรียนมีเงินอยู่สองบาท จะซื้อขนมห้าบาทได้ไหมคะ ซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้น มีเงินไม่พอเราจะใช้วิธีการกระจายนะคะ กระจายจากหลักสิบนั่นเอง กระจายจากหลักสิบ หลักสิบตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่คะ มีอยู่เก้าสิบ กระจายไปหนึ่งสิบเหลือ แปดสิบ นั่นเองนะคะ แต่ว่าเราจะเขียนแค่เลขแปด เพราะว่ามันอยู่ในหลักสิบ ต่อมาหลักหน่วยเราได้มาแล้วหนึ่งสิบ ซึ่งหนึ่งสิบมีค่าเท่ากับสิบหน่วยนะคะ ได้มาแล้วสิบหน่วยของเดิมมีอยู่สองหน่วยรวมกันเป็น เท่าไหร่คะ สิบสองหน่วยนั่นเอง หรือว่าตอนนี้ นักเรียนมีเงินอยู่สิบสองบาท ซื้อขนมไป ห้าบาทเหลือ เจ็ดบาทนะคะ ต่อมาหลักสิบ หลักสิบเป็นเท่าไหร่คะ มีอยู่แปดสิบ ซื้อขนมไปสามสิบเหลือ ห้าสิบนะคะ เหลือห้า อ่ะเพราะว่าเขียนแค่เลขห้า เพราะห้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นห้าสิบนะคะ คำตอบของเราคือ ห้าสิบเจ็ดนั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วก็ ตอบตอบด้วยตัวเลขไทยนะคะ ห้าสิบเจ็ด ทำงานเสร็จหนึ่งข้อขีดเส้นขั้นข้อ แล้วค่อยเริ่มข้อใหม่นะคะ ค่ะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ